พี่น้อง อันนี้มาเบิ่งหัวมัน จะเป็นตาได้ขุดบ่ น้ำเซาะ มีเน่าแล้วก็มีพุ้น ฝนตกคักหลายเห็นหัวขึ้นอากลากเลยนะ ราคามันบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดน้อเนาะ นี่มันได้ขวบแล้วนี่ ได้ 12 เดือนแล้ว เข้า 13 เข้า 13 เดือนแล้ว ยังบ่เต็มเดือน 13 12 กว่าๆ 12 เดือนกว่าๆ ฝนตกคักหลาย มันพัดเอาน้ำหนี เห็นหัวโผล่มากอกมาแกกแล้ว ตัวนี้หัก ก็สิเอาไว้ประมาณนี่ล่ะ 14 เดือนนี่ล่ะ ประมาณ 14 เดือน สิขุด 13 14 เดือน ก็ประมาณพฤศจิกา อันนี้ก็กันยาเบิดแล้ว อันนี้ก็ตุลา ตุลากับพฤศจิกา ประมาณ 13 14 เดือนล่ะ สิเอาไว้พี่น้อง มันก็หัวไข่แน่อยู่ดอก แต่ทางนี้มันงามอยู่ พุ้นละไปทางพุ้นบ่ค่อยงามปานใด ต้นมันอยากน้อยๆ แน่ แต่มันก็สิหัวไข่ดอก มันปีนี้มันบ่งามคือปีกายนี่ ปีกายงามคัก แต่หัวตอนเฮาขุดทีแรกมันหัวบ่ใหญ่หั่นล่ะ มันได้ 8 เดือน 7 เดือน 8 เดือนเริ่มขุดเนาะปีกายนี่ แต่ปีนี้ก็สิเอาไว้มันครบ 12 13 14 พุ้นล่ะ จะไปสิเริ่มไล่ขุด ปีกายนี่ขุดไวโพด ทดสอบเบิ่งว่ามันจักเดือนมันสิได้หลายปานใด ชุดสุดท้ายเอาไว้ 14 เดือน ได้ไฮ่ละ 8 ตัน ก็ปีนี้สิเอาไว้หลายไว้โดน ปีกายนี่เอาไว้ 14 เดือน มันได้หัวนั่น แต่มันบ่ได้ราคาหั่นล่ะ ราคามันบ่ดี ราคาไว้เหลือบาทกว่าๆ ปีกายนี่ บาทสุดท้าย ได้น้ำหนักหลายแต่บ่ได้เงิน ราคามันขี้ร้ายโพด คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อ ทางใดซื้อแพงพี่น้อง หัวเน่า เอารถเข้ามาหม่นฉีดยาแล้วเหยียบหัวมัน หัวมันเน่า หัวมันแตกแล้วมันเน่า ฝนตก ชุกคักงวดเนี่ย นี่มันสิหัวเน่าอยู่บ่บุ มีน้ำขังอยู่ทางหนน้อยนึง หัวก็ <coughs> ขวดเบิ่งก็หัวไคแน่ล่ะ หัวใหญ่เติบละ ส่ำแขนกิ่ว ส่ำขากิ่วก็มี ไว้จักเดือน เดือนกว่าๆ หมดฝนพอดีล่ะพี่น้อง จะค่อยขุด